สวัสดีท่านจอมยุทธอาอูกลับมาแล้ว ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเส้นทางการอัปเกรดทั้งหมด ตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงระดับสูงสุดสำหรับฟีเจอร์ต่างๆ และตอนนี้ท่านก็รู้แล้วว่าทำไมการอัปเกรดฟีเจอร์เหล่านั้นอย่างถูกวิธีถึงมีความสำคัญ ดังนั้นวันนี้อาอูจึงนำผังการอัปเกรดอีกแบบมาให้ดูกัน ครั้งนี้สำหรับฟีเจอร์การผลิต การทำฟาร์ม การเลี้ยงสัตว์ และการทำอาหาร เราจะมาดูกันว่าท่านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างในแต่ละขั้น และการอัปเกรดเหล่านั้นสามารถแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง เอาละเตรียมหาที่นั่งได้เลย เซฟวิดีโอนี้เก็บเอาไว้ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตาม เพื่อรอดูคลิปต่อไปนะ การสนับสนุนของพวกท่านเป็นแรงผลักดันทั้งหมดที่ทำให้อาอูมีกำลังใจในการทำวิดีโอสำหรับทุกคนต่อไปล่ะ แต่ไหนๆอาอูขอมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับฟีเจอร์การผลิตเล็กน้อยก่อน ท่านจอมยุทธสามารถหามันได้ที่มุมขวาล่างของหน้าจอ ถัดจากฟีเจอร์ดูแลเมื่อท่านอยู่ในบ้านพัก แต่หากท่านยังไม่แน่ใจว่ามันทำงานอย่างไร โปรดดูวิดีโอที่ชื่อว่าคู่มือบ้านพัก 3.0 บน YouTube ได้เลย เอาล่ะ คลิกที่ฟีเจอร์การผลิตพร้อมกับ RU แล้วมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย อย่างแรกเรามาพูดถึงการทำฟาร์มกันก่อน เมื่อท่านเปิดแท็บการทำฟาร์ม ท่านจะเห็นเลเวลการทำฟาร์มของท่านจำนวนพืชที่ปลูกได้ และกระดานสถานะที่แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นในแปลงเพาะปลูกของท่าน นี่คือวิธีอ่านค่า หากมีพื้นที่ว่างจะระบุว่าแปลงว่างที่พร้อมสำหรับการเพาะปลูก นั่นหมายความว่าท่านยังมีพื้นที่เหลือ ดังนั้นให้ปลูกพืชเพิ่มได้เลย หากแปลงทั้งหมดถูกเติมเต็มแล้ว จะระบุว่าปลูกเต็มทุกแปลงแล้ว นั่นหมายความว่าทุกพื้นที่กำลังมีพืชเติบโตอยู่ ท่านจะต้องรอให้พืชเหล่านั้นโตเต็มที่ซะก่อน จึงจะปลูกใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีสถานะอื่นๆ เช่น พืชพร้อมเก็บเกี่ยว พืชที่รอการรดน้ำ พืชที่รอการใส่ปุ๋ย พืชกำลังเติบโต แต่ละสถานะจะมีตัวเลขกำกับอยู่ข้างๆ หากท่านไม่มีพืชในสถานะนั้นเลย ตัวเลขจะแสดงเป็นศูนย์ หากมีจะแสดงจำนวนพืชที่อยู่ในสถานะนั้นๆ อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ที่เลเวล 25 ท่านอาจเห็นพืชถูกปลูก 387 จาก 450 ในจำนวนนั้น 375 พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว 12 ต้องการการรดน้ำ 12 ต้องการปุ๋ย และที่เหลือยังคงเติบโตอยู่ ทุกอย่างถูกแสดงไว้อย่างชัดเจนบนกระดาน เพื่อให้ท่านรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป เมื่อท่านเข้าใจวิธีการทำงานของกระดานสถานะแล้ว การอัปเกรดแต่ละครั้งจะปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ๆสำหรับการทำฟาร์มให้กับท่าน นี่คือสรุปโดยย่อ ที่เลเวล 6 ท่านสามารถเลือกได้ 9 แปลงพร้อมกัน และปลดล็อกพืชใหม่ สตรอเบอรี่ ที่เลเวล 8 ท่านปลดล็อกระบบอัตโนมัติสำหรับการปลูก และการรดน้ำและพืชใหม่ ดอกทานตะวัน ที่เลเวล 15 ประสิทธิภาพพื้นฐานของระบบอัตโนมัติสำหรับการใส่ปุ๋ย และการเก็บเกี่ยวจะเพิ่มขึ้น ที่เลเวล 22 ท่านมีโอกาสสูงขึ้นที่จะเกิด QTE เมื่อโรยเมล็ดพืช โดยท่านจอมยุทธสามารถหยุดวิดีโอเพื่อตรวจสอบตารางอัปเกรดการทำฟาร์มแบบเต็มได้ตลอดเวลา ตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงเลเวล 25 เลยนะ ถ้าจากหน้าต่างการทำฟาร์ม ท่านจะพบหน้าต่างการเลี้ยงสัตว์ ตรงนี้ท่านสามารถเห็นเลเวลการเลี้ยงสัตว์ของท่านจำนวนสัตว์ทั้งหมดที่ท่านเลี้ยง รายละเอียดของสัตว์แต่ละชนิด และกระดานสถานะได้ทั้งหมด โดยกระดานสถานะจะแสดง สัตว์พร้อมเก็บเกี่ยว สัตว์ที่แก่ตัวแล้ว สัตว์ที่รอการให้อาหาร สัตว์ที่รอการให้ความรัก สัตว์ที่รอการทำความสะอาด จากรายการนี้ท่านสามารถทราบได้อย่างง่ายดายว่าสัตว์ของท่านเป็นอย่างไร และมีอะไรที่ท่านต้องดูแลบ้าง หากท่านยังไม่คุ้นเคยกับแต่ละสถานะ ท่านสามารถรับชมวิดีโอของ RU ที่ชื่อว่าคู่มือบ้านพัก 3.0 บน YouTube ได้อีกครั้ง ภายในวิดีโอนั้นมีรายละเอียดอธิบายทุกอย่างอย่างชัดเจนอย่างครบถ้วนแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจกัน การอัปเกรดการเลี้ยงสัตว์จะปลดล็อกฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากขึ้น ที่เลเวล 13 ท่านจะปลดล็อกโอกาสที่จะเกิด QTE สูงขึ้น เมื่อให้อาหารสัตว์ ที่เลเวล 17 ประสิทธิภาพพื้นฐานของการให้อาหาร และการเก็บเกี่ยวแบบอัตโนมัติจะเพิ่มขึ้น และเมื่อท่านไปถึงเลเวล 20 ฟีเจอร์การให้อาหารอัตโนมัติเต็มรูปแบบ จะสามารถใช้งานได้ ในขณะที่ประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวพื้นฐานของท่านก็จะถึงระดับสูงสุดเช่นกัน และนี่คือผังการอัปเกรดการเลี้ยงสัตว์แบบเต็มตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงเลเวล 25 ทีนี้เรามาต่อกันที่การทำอาหารกัน ตรงนี้ท่านจะเห็นเลเวลการทำอาหารของท่าน และกระดานสถานะที่แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นในครัวของท่าน กระดานจะรวมเครื่องมือเหล่านี้ โม่หิน กระทะเหล็ก หม้อนึ่ง และไห หากเครื่องมือใดว่างอยู่ สถานะจะแสดงเป็นว่าง เมื่อมีการเพิ่มส่วนผสมและทำเสร็จแล้ว จะแสดงเป็นพร้อมเก็บเกี่ยว โดยหากมีบางอย่างกำลังดำเนินการอยู่ จะแสดงดังนี้ โม่หินกำลังโม่ กระทะเหล็กกำลังปรุง หม้อนึ่งกำลังนึ่ง ไหกำลังดอง เช่นเดียวกับการทำฟาร์มและการเลี้ยงสัตว์ การอัปเกรดการทำอาหารก็จะปลดล็อกฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากขึ้นเช่นกัน ที่เลเวล 14 หม้อนึ่งสามารถปรุงอาหารได้ 2 เมนูพร้อมกัน และท่านจะปลดล็อกสูตรอาหารใหม่ 2 สูตร เค้กดอกลิลลี่ และเหล้าองุ่น ที่เลเวล 20 หม้อนึ่งสามารถปรุงอาหารได้ 3 เมนูพร้อมกัน ที่เลเวล 24 กระทะเหล็กสามารถปรุงอาหารได้สูงสุด 3 เมนูพร้อมกัน และนี่คือผังการอัปเกรดการทำอาหารแบบเต็มตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงเลเวล 25 สุดท้าย อาอูขอให้ท่านจอมยุทธจำสิ่งนี้ไว้เพียงอย่างเดียว การอัปเกรดในเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้ท่านประหยัดทรัพยากร เพื่อแปรรูปวัตถุดิบได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ ท่านจอมยุทธบ๊ายบาย